สิ่งใดก็ตามที่เหล่าภาคมืดภาคมารพญามารพญามารต่างดาวต่างดาวฝ่ายมืดทั้งหลายที่จะใช้อิทธิฤทธิเดชอภิญญาตบะฌานญาณคุณไสยมนต์ดำคาถาคมเวทมนต์ทั้งหลาย แล้วก็ใช้เทคโนโลยีใดๆก็ตามในการปิดกั้นจิตสะกดจิตควบคุมจิตทั้งหลายนะกักขังจิตวิญญาณไว้ณที่แห่งใดแห่งหนึ่งของเราผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายก็ตาม นะการใช้อิทธิฤทธิเดชอภิญญาตบะฌานญาณคุณไสยมนต์ดำคาถาอาคมใดๆก็ตามนะเทคโนโลยีใดๆก็ตามนะในการปั่นจิตปั่นใจ นะในการใช้ความรู้สึกที่อารมณ์นะใช้ข้อเงื่อนไขข้อแม้ในจิตในใจทั้งหลายใช้แง่มุมทิฏฐิมานะ ทิฏฐิทัศนะทั้งหลายนะใช้ความ โกรธเคืองนะใช้ความน้อยอกน้อยใจใช้ความปฏิเสธปฏิฆะใดๆก็ตามของผู้โปรด นำมาขยายผลกลายเป็นความแตกแยกแตกสามัคคีในผู้ทีมผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายในครอบครัวของผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายก็ตาม นะก่อให้เกิดความปฏิเสธปฏิฆะแบบหัวชนฝาใดๆก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นนะแล้วก็สิ่งใดก็ตามที่ดูดพลังชีวิตดูดพลังบารมีที่วาสนาบารมีจากภาคส่วนต่างๆไปใช้ในทางที่ผิดทั้งหลาย นะหรือหยิบยืมมือผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายให้ใช้ที่วาสนาบารมี ในการ แผ่พลังงานมืดๆนะออกสู่โลกสู่สังคมสู่สังวัฏโดยรวมทั้งหมดทั้งมวลก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้น หรือสิ่งใดก็ตามนะที่ ก่อให้เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาในกิจการงานทั้งหลายในทรัพย์สินเงินทองในหน้าที่การงาน ในการเป็นการอยู่การใช้ชีวิตทั้งหลายนะในการทำธุรกิจธุรกรรมใดๆก็ตามก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาในรายรับรายได้ทั้งหลายนะในบุญกุศลก็ตามที่ กระทำนะในการถวายมังคทานก็ตามนะหรือว่า ปิดกั้นปิดบังนะการโปรดสัตว์ร่วมกันของเหล่าผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นนะไม่ว่าจะทางหนึ่งทางใดก็ตามการยุแยงแคงรั่วให้ก่อให้เกิดความปฏิเสธปฏิฆะต่อผู้โปรดสัตว์นะต่อองค์มหาบารมีทั้งหลายผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์ใดๆก็ตาม นะก่อให้เกิดการถอยห่างออกจากพระธรรมก็ตามนะหรือว่า กีดกันตัวเองให้ออกห่างจากการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้น ให้วิบากกรรมทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้นของเหล่าภาคมืดภาคมารพญามารพญามารต่างดาวต่างดาวฝ่ายมืดใดๆก็ตามบริวารภาคมารทั้งหมดทั้งสิ้น ได้ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับกักขังตัวมันเองกลายเป็นความเจ็บปวดทุกข์ทรมานกลายเป็นความบีบคั้นกดดันกลายเป็นความทนได้ยากกลายเป็นความวิปริตวิปลาสคุ้มข้างฟั่นเฟือนในจิตในใจ กลายเป็นบันทะพนานาการกักขังตัวมันเองอย่างเหนียวหนืดเหนียวแน่นเจ็บปวดทุกข์ทรมานแสนสาหัสชั่วกัปชั่วกัลป์ต่อทุกๆภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นผู้กระทำก็ตามทีผู้สั่งการให้กระทำก็ตามทีหรือส่งจิตมากระทำจากระยะไกลก็ตามที ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใดก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นนะให้มีส่วนในการสะกดการครอบงำการจองจำโดยวิบากตัวเองนี้โดยทั่วกัน ไปตลอดกาลเถิดแล้วก็สิ่งใดก็ตามที่ดูดพลังชีวิตดูดบารมีอธิวาสนาบารมีไปใช้ในทางที่ผิดก็ให้สูญสลายกลับคืนสู่สุญญตาทั้งหมดทั้งสิ้น นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไปและสิ่งใดก็ตามที่ได้ยืมมือเหล่าผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายใช้อธิวาสนาบารมีใช้บารมีของตนนะในการแผ่พลังงานมืดๆออกไปสู่โลกสู่สังคมก็ตามนะสู่สื่อโซเชียลมีเดียทั้งหลายก็ตาม นะหรือว่า ออกสู่สังวัฏทั้งหลายก็ตามก็ให้ทำให้สำเร็จล้มเหลวโดยทุกประการเถิด นะทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมลักษณะกรรมของเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารพญามารพญามารต่างดาวต่างดาวฝ่ายมืดใดๆก็ตามบริวารภาคมารทั้งหลายเหล่าอสูรทั้งหลาย เหล่ายักษ์ทั้งหลายที่เคยใช้อิทธิฤทธิเดชอภิญญาตบะฌานญาณคุณไสยมนต์ดำคาถาคมเวทมนต์ทั้งหลาย นะหรือว่าใช้เทคโนโลยีใดๆก็ตามนะของต่างดาวทั้งหมดทั้งสิ้นนะ ทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมลักษณะกรรมทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ โส โสโส หยาดน้ำหน่อยทั้งบ้านด้วยมีส่วนในทั่วกันในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ โส โสโส